แล้วก็สวัสดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ ย่างเข้าสู่ ไอ้ปีพศหกเก้าเนาะ ปีพศหกเก้าวันนี้ก็เป็นวันแรก ฤกษ์งามยามดีพี่น้องเอ้ย สำหรับใครที่ จะลงมือลงแรงเฮ็ดอิหยังกะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นวันแรกแหกหมานพี่น้อง วันแรกแหกหมานสำหรับไป ใครที่จะตั้งใจหรือว่าเริ่ม ทำงานหรือว่าเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่นะเนาะ ก็ <coughs> ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ก็ ผ่านเข้ามาพี่น้องปีใหม่ก็ผ่านเข้ามา แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรมากก็ ปีใหม่ปีเก่าก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะแม่นบ่ล่ะ ที่ไม่เหมือนกันก็คืออายุเรามากขึ้น แม่นบ่ <laughs> อายุเฮาหลายขึ้น พออายุเรามากขึ้นก็ คือว่าแหละ เรี่ยวแรงก็ เริ่มลดน้อยถอยลงไป โดยเฉพาะใครที่ เลย อายุได้เลยสามสิบห้าไปแล้วนี่ก็คือกะ กะนับมือนับนับเว้นถอยหลังพี่น้อง เพราะว่า ก็คือ ร่างกายคนเฮากันเนาะถ้าเลยอายุสามสิบห้าไปแล้วนี่ก็ ทุกอย่างมันก็จะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มหยุดชะงักการเจริญเติบโต ก็เริ่มฝ่อนั่นแหละพี่น้องร่างกายก็เริ่มฝ่อ แม่นบ่เพราะฉะนั้นก็ <coughs> ใครที่จะทำอะไรก็รีบทำพี่น้อง รีบทำรีบเฮ็ดตอนที่เฮา ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีเรี่ยวแรงอยู่ยังมีทุนยังมีความหวังอยู่กับฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างพี่น้อง เพราะว่า ถ้าไม่สร้างตอนที่มีแรงแล้วจะไปดิ้นรนสร้างตอนที่หมดแรงแล้วนะมันก็คงจะไม่ทันพี่น้อง เพราะนั้นก็สู้กันไปพี่น้องเอ้ยเกษตรกรเฮา ก็มาเดี๋ยวคลิปนี้พี่น้องคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาประเดิมประเดิมเป็นคลิปแรก ก็เดี๋ยวสิอัปเดตพี่น้องอัปเดต ราคาข้าวเปลือก ไม่ว่าจะเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็ข้าวเหนียวกขหกเนาะ วันนี้ก็วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวันแรก ก็ <coughs> จากที่ผมไม่ได้ลงคลิปสองวันก็ ยากกับไอ้ ไอ้ธุระปะปังญาติพี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนาะคือมันเป็นช่วงไอ้ปีใหม่กะ แล่นหันแล่นนี่รับแขกแน่ก็โอ้ย บ่มีเวลาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง ก็เมื่อวานที่ผมเข้าไปที่เมืองพี่น้องแล่นเข้าไปเมืองมีธุระเข้าไปเมืองก็ ราคาข้าวตอนนี้สำหรับปีหกเก้านี้ก็ ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพี่น้องไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ก็ยังยังอยู่ที่ราคาเดิมไม่ไม่ขยับขึ้นแล้วก็ไม่ขยับลง เพราะว่าปกติแล้วนี่ ไม่ว่าจะเป็นราคา ไอ้ยางพารา หรือว่าราคาไอ้มันสำปะหลังอิหยังซุมนี้ส่วนมากนี่ <coughs> หรือแม้แต่ราคาข้าวเนี่ย ก็คือส่วนมากนี่มันสิ ไอ้ช่วงเทศกาลเนี่ย ช่วงเทศกาลหยุดยาวอะไรพวกเนี้ย ส่วนมากนี่ราคามันสิ ราคามันจะสวิงเนาะ เออ จากไอ้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะช่วงปีใหม่ หรือไม่ก็ช่วงสงกรานต์อะไรพวกเนี้ย ช่วงที่หยุดยาวอะไรพวกเนี้ย คือส่วนมากแล้วนี่ราคาข้าวมัน มันสิลงราคาแม่นบ่พี่น้อง เออ หรือว่าราคาสินค้าการเกษตรต่างๆอะไร เออ มันสิลงราคา <coughs> แต่ว่าปีนี้พี่น้อง ปีนี้นี่ เทศกาลปีใหม่ ปีเก่า ก็ ราคาข้าวก็ยังคือเก่าพี่น้อง ราคาข้าวก็ยังอยู่เหมือนเดิม ราคาเดิม เออ ยืนพื้นอยู่ที่ ไอ้สิบหกบาทอยู่พี่น้อง เออ สิบหกบาท เออ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ มะลิหนึ่งศูนย์ห้า สิบหกบาทพี่น้อง เออ ยังยืนพื้นอยู่ เออ สำหรับมุกดาหาร แล้วก็อีกอันนึงก็คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกขหก ข้าวเปลือกเหนียวพี่น้อง ข้าวเปลือกเหนียวก็ยืนพื้น ยืนพื้นอยู่ที่ตอนนี้นี่ สิบสองบาทพี่น้อง สิบสองบาท อยู่ราคานี้พี่น้อง ราคานี้ เออ แล้ว แล้ว แล้วผมคิดว่าคาดการณ์เนี่ย คาดการณ์ว่ามัน มันน่าจะ น่าจะขยับขึ้นอีกนะ เออ เพราะว่าหยังวะติ ผมจึงว่าจั่งซี้ เออ คือ คือราคาข้าวปีนี้คือมัน มันนิ่งพี่น้อง เออ พี่น้องสังเกตเบิ่ง เออ ราคาข้าวปีนี้เนี่ยมัน มันนิ่ง มันไม่สวิง เออ มันคือมัน มันมีแต่ มันมีแต่ขึ้นอย่างเดียวเด้พี่น้อง เออ มันมีแต่ขึ้นอย่างเดียวเลย เออ ไม่ ไม่ บ่มีลงเลย เออ แล้วเวลาขึ้นน่ะ ขึ้น ขึ้นต้นปีพี่น้อง ขึ้นต้นปีเลย เออ ปกติแล้วก็อย่าง อย่างที่ผ่านมาพี่น้อง เออ อย่างที่ผ่านมา เออ ราคาข้าวนี่ ทุกๆปี เออ ทุกๆปี เออ คือในช่วงพฤศจิกา ธันวา มกราช่วงนี้ คือราคาข้าวนี่มัน มันจะยืนพื้น เออ ยืนพื้นเท่าๆเดิมพี่น้อง ยืนพื้นเท่าๆเดิม แต่ก็คือหลายปีที่ผ่านมาก็ยืนพื้นอยู่ที่ สิบบาท สิบเอ็ดบาท สิบสองบาทเนาะ เออ สิบ คือมะลิ มะลิแห้งก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เออ สิบ สิบสามบาท สิบสี่บาท มันสิยืนพื้นอยู่ประมาณนี้ เออ แต่ว่าปีนี้นี่คือ ไอ้ธันวา มกราเนี่ย เออ ยืนพื้นอยู่ที่สิบหกบาท เออ ตอนนี้ก็มะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็สิบหกบาทพี่น้อง สิบหกบาท เออ สำหรับไอ้ใครที่ สำหรับใครที่จะปลูกไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้านอกฤดูกาลเนี่ย ผมว่าก็ ก็น่าลุ้นอยู่เด้ เออ ผมว่าน่าลุ้นเด้ เออ เพราะว่าตอนนี้นี่ข้าวนาปังนี่พี่น้อง เออ ข้าวนาปังนี่ก็ หลายพื้นที่ก็บ่นกันพี่น้องบ่นกัน เพราะว่าข้าวนาปังเนี่ยมันมันราคาถูกเนาะ <coughs> ราคาถูก แต่ว่าผลผลิตนี่สูงพี่น้องผลผลิตสูง แต่ก็คือว่านั่นแหละคือ ถึงผลผลิตสูงยังไงก็ก็ตามอ่ะแต่ถ้า ราคาซื้อราคาซื้อราคาขายออกเนี่ยมันมันถูกนี่มันก็มันก็บ่มันก็บ่คุ้มเด้พี่น้องเออมันก็บ่คุ้มเด้ เออแต่ถ้า เป็นไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย ผมคิดว่า เออถ้าเราเอามาปลูกนอกฤดูกาลเนี่ย ผมคิดว่า ถึงแม้ว่าผลผลิตมันจะไอ้ ได้ไม่ไม่ไม่เหมือนปลูกในฤดูกาลปกติแต่ทีเนี้ยผมว่าราคาราคาการซื้อนี่พี่น้องมัน มันมันน่าจะคุ้มกว่านาปังนะเออมันน่าสิคุ้มกว่านาปังนะเออเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่สิบ สิบหกบาทนะพี่น้องเออมะลิแห้งอยู่สิบหกบาทนะ เออถ้าเราปลูกในช่วงเนี้ยช่วงไอ้ ไอ้ธันวามกราช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวช่วงไอ้ มีนาเมษานี่ เออผมว่า ผมว่าหว่านตอนนี้ก็ยังทันเลยพี่น้อง สำหรับใครที่ไอ้ ไอ้มีมีพื้นที่ที่ใกล้ชลประทานหรือว่าสามารถหาแหล่งน้ำได้นะผมว่า ผมว่าน่าลุ้นนะเออดีดีกว่าปลูกนาปังเลยผมว่า เออแม่นบ่เพราะว่าหยังเพราะว่าก็คือราคานี่แหละพี่น้องราคามันดึงดูดนี่แหละ เออผมก็ได้ได้ให้แนวทางกับไอ้ เอฟ ซี ไปแล้วเนาะ คือ เฮ็ดเกษตรพี่น้องเออทำเกษตรนี่คือ สำคัญเนี่ย เกษตรมันจะไปได้หรือว่าไปไม่ได้ไปรอดหรือไปไม่รอดเนี่ย เออมันสำคัญอยู่ที่การตลาดอยู่ที่การขายนี่พี่น้อง เออผมถึงบอกว่า คือสินไอ้อย่างเช่นข้าวเนี่ย เออถึงแม้ว่า ข้าวนาปังเนี่ยมันจะเวลาเฮ็ดแล้วนี่มันจะได้ผลผลิตดีผลผลิตสูงแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาที่พ่อค้ามาซื้อจากเราไปเนี่ยมันถูกเนี่ยมันก็บ่คุ้มเด้พี่น้องผลผลิตเยอะจริงพี่น้องแต่ว่าราคาซื้อมันต่ำตอนนี้ก็อยู่ ห้าพัน หกพัน เห็นบ่ มันก็บ่คุ้มแม่นบ่ล่ะแต่ทีเนี้ย ถ้าเราทำไอ้ ไอ้สมมุติว่าเน้นคุณภาพพี่น้องเน้นคุณภาพเนี่ยก็คล้ายๆคือตอนเนี้ยมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่มัน มันราคาสูงพี่น้อง เราเอามาปลูกนอกฤดูกาลเนี่ยผมว่า ผมว่าก็โอเคอยู่นะ สำหรับผมนะสำหรับผมผมผมมองว่า คือถึงผลผลิตมันจะได้ไม่เต็มที่เหมือนปลูกในไอ้ฤดูกาล พฤษภามิถุนาแม่นบ่ล่ะแต่ทีเนี้ยคือราคาไงพี่น้อง ราคามันราคามันราคามันโดดมากพี่น้องเพราะนั้นเนี่ยใครที่ มีพื้นที่เนี่ยผมว่า น่าทำพี่น้อง น่าทำ เออ สำหรับผมก็ถ้ามีพื้นที่ผมก็สิเฮ็ดคือกันพี่น้อง เออ แต่ก็คือว่า คือแถว แถว แถวที่ผมอยู่มัน มันไม่มีแหล่งน้ำพี่น้อง เออ มันไม่มีแหล่งน้ำ มันบ่มีหม่องสูบน้ำ เออ เพราะนั้นน่ะ มันก็ มันก็เฮ็ดบ่ได้ เออ แต่ใครที่มีพื้นที่หรือว่าสามารถหาแหล่งน้ำมาใส่ได้เนี่ย ผมว่าสำหรับใครที่ชอบทำนาเนี่ย อืม นาปังเนี่ย เออ แต่ว่าทำนาปังไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้านอกฤดูกาลนะ ผมว่าน่าลุ้นเลยพี่น้อง น่าลุ้น เออ ผมว่าตอนนี้มันสิบหกบาทเนาะ เออ ตอนนี้ราคาข้าวนี่มะลิหนึ่งศูนย์ห้ามันสิบหกบาท อืม แล้วก็พี่น้องก็นับดู เออ มกรา กุมภา มีนา เมษา ประมาณเมษานะ เฮาก็เกี่ยวประมาณปลาย ปลายมีนาพี่น้อง ปลายมีนาต้นเมษาเนี่ย เออ มันก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เออ เพราะนั้นน่ะ พอช่วงที่มีนาเมษานี่คือ ผมสันนิษฐานว่าราคาข้าวมันสิโดดขึ้นไปอีกพี่น้อง ราคาข้าวมันต้องขยับขึ้นไปอีกแน่นอน เออ มันจะไม่อยู่แค่สิบหกบาทหรอก มันไปอีกพี่น้อง เออ เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยราคาพีคสุด ราคาสูงสุดของไอ้ราคาข้าวเนี่ยแต่ละปีเนี่ยคือมันจะไปอยู่ เออ มันสิไปขึ้นสูงสุดในช่วงเดือนใด กรกฎาสิงหา ช่วงนั้นคือราคาสูงสุดแล้ว เออ แม่นบ่ล่ะ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาข้าวไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้ามันอยู่ที่สิบหกบาทในช่วงมกรานะ ผมว่าถ้า เอ่อ เฮา ถ้าใครมีข้าวหรือว่าถ้าใครที่ปลูกข้าว แล้วรอเอาข้าวไปขายในช่วงไอ้มีนาเมษานะ ผมว่ามันต้องมีสิบเจ็ดบาท สิบเจ็ดบาท สิบแปดบาทแน่นอน เออ ปีนี้นะผมว่ามีแน่นอน สิบเจ็ดบาท สิบแปดบาท มีแน่นอนพี่น้อง อืม แนวใดแนวใดก็มัน มันไม่มีทางที่จะลงสิบหกบาทแน่นอน เออ เพราะว่าคือ คือว่าแหละ คือตอนเนี้ยมัน คือพ่อค้าเขาแย่งกันซื้อพี่น้อง เออ เพราะว่าเมื่อมันมีออเดอร์มา มีคำ มีคำสั่งรับซื้อมาจากจีนน่ะ เพราะนั้นน่ะพ่อค้ามันก็ต้องแลน แลน แลนหากว้านซื้อ เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการไอ้ ไอ้แข่งราคากันพี่น้อง เออ แม่นบ่ เพราะนั่นน่ะพี่น้อง ผมว่าใครที่มีพื้นที่เนี่ยน่าปลูกพี่น้อง น่าปลูก เออ ข้าวเนี่ย เออ โดยเฉพาะมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ เออ เอาปลูกนอกฤดูกาลพี่น้อง เออ แต่นาปังเนี่ยผมว่าสู้ไปก็มีแต่ข้าวเนื้อ เออ เพราะว่านาปังเนี่ยมัน เขามัน เขาเรียกว่าข้าวมัน มันไม่ ไม่ค่อยมีคุณภาพ เออ มันก็เลยราคาถูกเนาะ เออ ผลผลิตเยอะจริง แต่ว่ามันไม่หอม มันไม่นุ่มเหมือนมะลิหนึ่งศูนย์ห้า มันก็เลยราคาต่ำเนาะ เออ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง อัปเดตราคาข้าว เออ ใน ในปีใหม่ ปีนี้ วันนี้วันแรก เบิกฤกษ์งามยามดี เออ ก็สิบหกบาท เออ มะลิหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ข้าวเหนียวก็สิบสองบาท พี่น้องเล่าสู่กันฟังพี่น้อง เออ เดี๋ยวมีข่าวสารเกี่ยวกับไอ้ข้าวก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังได้ชมกันเนาะ เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม